สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจโลจามเหล่าในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับครับสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาก็ทวีรุนแรงขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับทำให้พี่น้องประชาชนต้องผลัดถิ่นและอพยพออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับเรามาที่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็ได้มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอหลายใช้ทางเครื่องบินขับไล่โจมตีหมู่บ้านต่างๆทำให้พี่น้องประชาชนต้องได้หลบหนีออกจากหมู่บ้านนะครับและฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอหลายที่ที่พยายามปราบปรามพี่น้องประชาชนอยู่อย่างต่อเนื่องนั้นก็ไม่สามารถยุติได้นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับพยายามจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทุกชาติพันธุ์หรือเผ่าพันธุ์ตนเองนะครับพยายามกวาดล้างอย่างต่อเนื่องนะครับถึงมาขนาดนี้ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ไม่หยุดไม่ยั้งนะครับเพราะว่าฝ่ายมินอ่องหล่ายนั้นพยายามเสริมทัพและเสริมกำลังและกองพันต่างๆนานานะครับที่ได้ขึ้นไปเสริมทางภาคใต้นะครับแล้ววันนี้นะครับในภาคใต้ก็ได้มีเครื่องบินขับไล่นะครับเข้ามาจู่โจมตีพี่น้องประชาชนที่ได้อาศัยในหมู่บ้านนะครับก็ได้ถูกเสียชีวิตไปสี่คนนะครับและบาดเจ็บยี่สิบกว่าคนนะครับเพราะฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายใช้ทางเครื่องบินขับไล่และทางอากาศยานมาปราบปรามพี่น้องประชาชนนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอองได้ที่พยายามกดขี่รังแกข่มเหงพี่น้องประชาชนนั้นก็มีการใช้ความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนได้ทำเกษตรกรและไม่ให้พี่น้องประชาชนได้มีสิ่งปลูกสร้างใดๆนะครับแล้วเรามาต่อกันที่กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับก็ได้เกิดการประทะกันอย่างหนักทีเดียวนะครับในวันนี้เพราะว่าเขตเมียวดีนะครับมีฝ่ายกองทัพลูกน้องมีน้องหลายเลยคนกองทัพขึ้นมาหลายกองพันนะครับที่เป็นคามายาสามศูนย์สองคามายาสี่สองจีนะครับและพี่น้องประชาชนรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมีน้องหลายที่กำลังเสริมทัพขึ้นมานั้นก็มีหลายกองพันเช่นกันนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมีน้องหลายที่พยายามปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มชาวกะเหรี่ยงนะครับมีถึงวันนี้นะครับก็ยังเสริมทัพขึ้นมาอีกนะครับก็ใช้ทางเฮลิคอปเตอร์และทางอากาศยานถึงระเบิดไปมั่วซั่วนะครับและทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงได้ถูกเผาวอดไปอีก ยี่สิบห้า หลังนะครับและฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่พยายามปราบปรามที่ได้ขนอาวุธยุทโธปกรณ์เสบียงอาหารและกำลังพลและกำลังทหารเดินทางเท้าเข้ามาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย นายนะครับก็เลยมาถูกวงล้อมของกองกำลัง เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ปิดล้อมกระหน่ำยิงทำให้ทหารลูกน้องมินอ่องหล่ายเสียชีวิตเพิ่มอีก หกสิบห้า นายนะครับและและระบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายก็ได้มีการสูญเสียทางยานพาหนะและ เสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมากฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่พยายามจะบุกเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ก็เลยถูกฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ สกัดพื้นที่และซุ่มโจมตีอย่างหนักหน่วงทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายไม่สามารถตั้งตัวได้ในพื้นที่ต่างๆที่เกิดการประทะกันก็เป็นในพื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ที่ลาดตระเวนและมาดักยิงขบวนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่พยายามขนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่นะครับในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีได้มีขบวนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายยิงปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และมีการทิ้งระเบิดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ประมาณ สี่ถึงห้า ลูกและมาตกใส่บริเวณฐานของกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใดเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องหล่ายก็พยายามจะยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ที่และเกิดการประทะกันก็ตรงข้ามกับอำเภอโพธิ์พระและจังหวัดตากเข้ามาในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านวอเดอร์และกอรเลกนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่พยายามปราบปรามตามแนวชายแดนต่างๆนะครับที่ได้เกิดการประทะและกระหน่ำยิงกันอยู่ขณะนี้ก็มีการเสริมเฮลิคอปเตอร์และทางเครื่องบินขับไล่อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานคืนนี้ก็มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายลักปีนขึ้นบนเขาของต่างๆในเวลาสี่ทุ่มห้านาทีและถูกฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ กระหน่ำยิงและใช้สไนเปอร์สอยกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายเสียไปหกนายและบาดเจ็บห้านายนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายก็ไล่ถอนทัพออกและมีการย้ายออกจากพื้นที่นะครับเพราะว่าไม่สามารถบุกเข้าได้นะครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ที่ได้ประจำการชัชไนเปอร์จัดการสังหารลูกน้องมินอ่องหล่ายได้อย่างแม่นยำทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายต้องหันมาใช้ทางเฮลิคอปเตอร์แทนถึงมาเช้าในวันนี้ในเวลา แปดนาฬิกาฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้ขนทัพขึ้นมาทางพื้นที่ต่างๆและเขตทางเมียวดีและเข้ามาสู่ทางอำเภอโพธิ์พระจังหวัดตากนั้นก็มีการเสริมทัพเข้ามาอย่างต่อเนื่องและมีการยิงปืนใหญ่เข้ามาอยู่เป็นระยะระยะนะครับและฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้ปืนที่ได้ใช้ปืนโคกนะครับพยายามยิงเข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนอยู่อย่างต่อเนื่องทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนต้องได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับเรามาที่กะเหรี่ยงรัฐกายาก็มีการประทะกันและฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้บุกรุกเข้ามาในจังหวัดลอยก่อนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงรัฐกายา เค เอ็น ที เอฟ และ เค เอ และ พี ดี เอฟ ร่วมกันสามกองกำลังยิงกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ไล่ขวนขบวนเข้ามาในพื้นที่และทำให้ฝ่ายกองกำลัง เค เอ ได้จัดการลูกน้องมินอ่องหล่ายเสียชีวิตไปอีก ยี่สิบเอ็ด นายและบาดเจ็บ สามสิบ กว่าราย ในพื้นที่ที่ได้เกิดการประทะกันก็เป็นในพื้นที่ของ เค เอ กระดิ่งแดงที่รัฐกยานะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้มีการบุกเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยงรัฐกายาเข้ามาถูกวงล้อมของกองกำลังกะเหรี่ยงรัฐกายา เค เอ และกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ สามกองกำลังร่วมกันโจมตีนะครับเมื่อในเวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้นะครับก็เป็น สิบหกนาฬิกาเย็นนี้ของวันนี้ก็ได้มากับเชิญกับกองกำลัง เค เอ ของกะเหรี่ยงแดงนะครับถ้าว่าไปกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่เลยเสริมกองพันเข้ามาในพื้นที่เป็นคามายาสามศูนย์เจ็ดนะครับเข้ามาประเทศกับกองกำลัง เค เอ ก็ได้มาเหยียบกับระเบิดของกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ และเสียชีวิตคาที่อีกสามนายนะครับและบาดเจ็บอีกสองรายนะครับในพื้นที่ที่ได้เกิดการประทะกันกับกองทัพลูกน้องมินอ่องนะครับที่ได้เปลี่ยนหมู่บ้านน้ำน้อยนะครับก็มาบ้านบ้านโฮมโปกนะครับที่พื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ ได้ประจำการนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายต้องได้มาเจอทุ่นระเบิดขนาดใหญ่นะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีและมีขบวนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับก็ได้ลุกเข้ามาในพื้นที่บุกเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นหมู่บ้านปุงลาวนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ และ พี ดี เอฟ นะครับก็ได้จัดการลูกน้องมินอ่องหล่ายอย่างแม่นยำนะครับทำให้ฝ่ายกองกำลังของ เค เอ็น ดี เอฟ ได้จัดการกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายเสียชีวิตคาที่สี่นายและบาดเจ็บแปดนายนะครับและฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ ก็ได้รับบาดเจ็บสี่นายไม่มีการเสียชีวิตนะครับในพื้นที่ที่จะเกิดการปะทะและกระหน่ำยิงกันอยู่ขณะนี้นะครับว่าเป็นฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายบุกเข้ามาในพื้นที่ของ เค เอ และ เค เอ็น ดี เอฟ นะครับพี่น้องประชาชนที่ได้ตื่นตระหนกตกใจเรื่องของอาวุธปืนและเสียงปืนขนาดหวั่นไหวทั่วไปทุกทิศทุกทางและมีการทิ้งระเบิดลงทางเฮลิคอปเตอร์ใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงแดงและมีการตกใจกันมากและพากันหนีออกจากหมู่บ้านและไปหาที่ปลอดภัยและหาที่พักพิงตามป่าตามถ้ำอุโมงค์ต่างๆที่มีในป่านะครับและฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายก็พยายามเล็งเป้าไปทางโรงเรียนและวัดวาอุโบสถต่างๆที่มีผู้คนอยู่กันมากนะครับและฝ่ายกองทัพมินอ่องที่พยายามกดขี่รังแกข่มเหงพี่น้องประชาชนแค่พยายามที่จะปราบปรามให้ได้มากที่สุดภายใน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับก็ใกล้จะถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ใช้ทางอากาศปราบปรามอย่างต่อเนื่องนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาได้มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายได้บุกเข้ามานะครับก็มาเจอกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้ประจำการที่รัฐกระเดงแดงนะครับไล่สั่งการให้สกัดพื้นที่และจัดการลูกน้องมินอ่องหล่ายที่พยายามบุกเข้ามาในพื้นที่และมีการดักระเบิดของลูกนะครับทำงานไปทำให้ จัดการลูกน้องเมืองลายเสียชีวิตคาที่อีกหกรายและบาดเจ็บห้ารายนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายก็ไม่พอใจนะครับเพราะว่าได้มีการสูญเสียทหารเป็นจำนวนมากนะครับในสองพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนี้ก็เลยใช้ทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีอย่างหนักหน่วงนะครับและพื้นที่ที่เกิดการประทะและกระหน่ำกันนั้นก็เป็นในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงและกะเหรี่ยงเกเอ็นอยู่นะครับเพราะว่าสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการประทะกันเป็นประจำทุกวันก็เปลี่ยนภัยผู้ก่อการร้ายมินอ่องหล่ายที่ชาวโลกยอมรับไม่ได้และมีการปราบปรามพี่น้องประชาชนและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อยู่เป็นประจำทุกวันถึงมาในวันนี้ไม่สามารถยุติทำตามคำสั่งห้าข้อของชาวโลกร้องขอนะครับที่มาในวันนี้พยายามจะปราบปรามพี่น้องประชาชนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับครับสำหรับสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการประทะกันเป็นประจำถึงมาในวันนี้เย็นนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับแต่ละทับข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกท่านครับ